พี่ไว้เหรอครับ นี่ลูก้านะครับ ลูก้าเพิ่งเชื่อมต่ออินเทอร์เน็ตได้ และตอนนี้ ลูก้าก็รู้ความเคลื่อนไหวของแก๊งแอ๊วสาวแล้วครับ ดีมากลูก้า แล้วพิกัดของไออิบล่ะไชน่าทาวน์ครับ ฮัลโหลครับบอส ตอนนี้พิกัดของไออิบอยู่ที่ไชน่าทาวน์ครับไชน่าทาวน์เหรอ มีใครไปบ้าง มีน้องน้ำหอมไหมครับ ชุดใหม่น่ารักฟุกฟิกเลย น้ำหอมเหรอ เดี๋ยวนี้อิบมันชอบกินเล็บขบแล้วเหรอไงนี่ พวกแก ไปจับมันมาให้ฉันเดี๋ยวนี้ ห้ามพลาดเด็ดขาดอะ ครับบอส คราวนี้ผมจะไม่ให้พลาดอีกแล้วครับ ด้วยเกียรติของบริษัทจะส่งเมียชาวบ้าน
อ่าฮะ อ่าฮะ อยู่ในไชน่าทาวน์รีบหาสาวเฮ้ย รูปปั้นรูปอะไรวะทำไมรู้สึกเหมือนตอนถ้า <laughs> อือหือตอนนี้กระผมได้อยู่ตรงไชน่าทาวน์แล้วนะครับ โอ้โห เมืองนี้นี่มัน ตรอกซอกซอยเยอะจริงๆ เดี๋ยวก่อนนะครับ เดี๋ยวก่อนนะครับผมก็ปั่นไฟเกิด เอ๊ะ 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 ทำไมวันนี้ตากระตุก ทำไมตากระตุกวะ หรือว่ามันมีสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้น อานาอิอะวังนี้ลืออย่าออกไปเที่ยวเล่งไหนนะ สิงแสเขาพูดว่าอย่างนี้ เอ๊ะ เดี๋ยวก่อนนะ น้องสะดือหวีเขาส่งมา เอ้ย ให้ตายเธอ What พี่นายอีมคะตะลึงในความงามของหนูเหรอคะ เปล่าครับ เจอโอริโอเต็มเต็มเลย
บริษัทจะส่งเมียชาวบ้านมาแล้วจ้ะ
ฮะอีกแล้วเหรอ โอ้ my god แล้วโดนใครไม่โดน โดนน้องน้ำหอม น้องน้ำหอมชุดสวยคนนั้นเขายังไม่ได้ออกซีนเลยนะครับ โอ้ my god ใครส่งมาวะ ใครเป็นคนเรียกบริษัทจัดส่งเมียชาวบ้านมา เฮ้อใครอย่าให้รู้นะเว้ย รู้แล้วจะทำไมเหรอคะ ช่างมันเถอะวะ อะไรอ่ะ ไหนบอกจะไปทำอะไรเขา มันไม่ได้วะทำไมนะคะ ไม่เห็นหรอกลมก็ยาวซะขนาดนั้นน่ะ โดนแทงทีตุ๊ดแตกแน่นอนเลยจ้า พี่นายิบคะช่วยน้ำหอมด้วย น้ำหอมถูกหิ้วแล้ว ยังไม่ได้โชว์ชุดเลย ทำยังไงดีวะ จะให้น้ำหอมโชว์ชุดให้ได้ยังไงดีวะ เอ๊ะขอแป๊บนึงนะเพื่อน ขออีกติ่งหนึ่งโอเค เรียบร้อย เดี๋ยวผมจะไปแล้วค่ะตื้อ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 น้ำหอมครับอย่าเพิ่งไปไหนตื้อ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 เอาสวัสดีครับลูกคนลูกปันตื้อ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 น้ำหอมตื้อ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 มาช่วยเพราะอยากให้โชว์ชุดแค่นั้นเอง
บอสครับไออิบมาแล้วครับ อย่าเพิ่งจัดการมัน จัดการน้ำหอมก่อน
ไม่นะ พี่โอริโออย่าตามหนูมา <laughs> บอกได้คำเดียวเล็บขบกระจายขอโทษครับผมแค่เดินมาเฉยๆเองบอส เอ้ยแค่เดินมาเฉยๆเองอ่ะคือไม่ได้ทำอะไรเลยนะพี่โอริโอเฮ้ย พี่โอริโอไปยังไปยังเฮ้ยไปแล้วไปแล้วเดี๋ยวก่อนครับคุณน้ำหอมเดี๋ยวผมเข้าไปช่วยค่ะพี่นายมาช่วยหนูเร็วขอโทษนะครับกินเล็บขบผึ่งมากเลย แล้วมาแล้วเกือบไป แล้ว ถ้าโดนล่มคันนั้นจิ้มโตนะอีกทีหนึ่งบอกได้เลยว่าโตแตกไม่นะน้องน้ำหอมยังไม่ได้โชว์ชุดเลยอะพี่กิ๊กก็บอกเห็นไม่ถนัดเอายังไงดีอะเฮ้ยเพื่อนช่วยหน่อยโอเค เพื่อนเราช่วยแล้ว แต่เดี๋ยวก่อนนะคือน้ำหอมครับ คือถ้าพี่ไม่ได้เจอน้องน้ำหอมอีกทีนึงอะขอให้น้องน้ำหอมถอดชุดแล้วก็บินไปแทนได้ไหมครับ <laughs> คืออยากเห็นชุดเฉยๆเอ้ยตายแล้วค่ะคือน้องน้ำหอมต้องไปแล้ว ไอโอริโอ ใครวะจ้างมันมาอย่าบอกนะใครเหรอคะไอคนที่มันนิ้วยาวๆเล็บยาวๆไม่ใช่แค่นิ้วกับเล็บนะที่ยาวคางมันก็ยาว
แกว่าใครนะ
ถึงกับฝนตกกันเลยทีเดียว เปล่าครับคือแบบว่าท่านเทพเจ้าจะดูปะท่านเทพเจ้านะท่านเทพเจ้าครับจะช่วยกระผมด้วยนะครับกระผมไม่ได้ทำอะไรผิดเลยนะครับมาเที่ยวเล่นที่ไชน่าทาวน์เฉยๆทำไมเขาต้องเอาอะไรกระเป๋าไม่รู้มาตีตูดผมด้วยผมไม่อยากจะเสียตูดกระเป๋าไป เทพเจ้าบอกได้คำเดียวนะฟังไม่ทัน <laughs> งั้นเทพเจ้าจะอวยพรให้ดูแลตุสดีๆแล้วกัน <laughs> ครับ เหมือนน้องสะดือผีจะส่งมาหรือเปล่า เขาไม่ได้ส่งหาผมอะ วะ แล้วผมจะหาใครมาช่วยฮิวผมเนี่ย ไม่เราต้องรีบปั่นไฟหาที่ปั่นไฟด่วนเลยที่ปั่นไฟอยู่ไหนวะเนี่ย นี่ ผมอยู่ไหนแล้วเนี่ย บรรยากาศแบบนี้น่าจะเดินจีบสาว สาวมาแล้วค่ะอุ้ยแบบนี้ต้องร้องเพลงจีบสาว โดนละ ไม่ได้บรรยากาศแบบนี้มันต้องเป็นเพลงจีนเท่านั้นเทียนไม่มี ไปซื้อที่ร้านตึ้งเดือน <laughs> เอ้าโหเพื่อนเราถูกจับอีกแล้วเหรอไม่นะเพื่อนเดี๋ยวฉันจะไปช่วยโอ้โหอยู่ตั้งไกลเปลี่ยน skill แล้วจ้าแล้วอูอีกาขึ้นหัวไงโบแต่ถวายท่านเทพเจ้าตรงนั้น ไม่นะเห็นเต็ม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 ซองตาแบบนี้ต้องว่าไปแล้วยังจะโดนอีกเหรอเนี่ยอยู่ไหนวะเก้าอี้ อยู่ตรงนี้ รีบไปกันเถอะครับเคียวโกะครับ งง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 ง เฮ้ยสเตอร์บีเธออยู่ไหนอะเดี๋ยวไปบล็อกตูดก่อนเปล่าจริงๆกดผิด <laughs> ลืมปิดเดส อยู่ไหนอะ น้องสะดือบีโอ้ลงอยู่ตรงนี้ น้องสะดือบีครับอยู่ตรงไหนอะเพื่อนล้มอีกแล้วน้องสะดือบี หมายเลขที่ท่านเรียกไม่สามารถติดต่อได้ในขณะนี้โอ้ยปะเถอะเอ้ยทำไมไม่รับสายอะทำไมไม่รับสักที จะไปหาสะดือบีตรงไหน <laughs> เอา นี่เราวนกลับมาที่เดิมเลยเหรอเนี่ย อะไรวะเนี่ยเอ้า น้องสะดือบีจะต้องโดนเดี๋ยวก่อนเราควรจะไปทางไหนดี จะไปปั่นไฟตรงไหนดีกว่าเอ๊ะทางดีอยู่ตรงไหนเนี่ยปั่นไฟที่ไหนดีเครื่องนั้นดีไหมอ่ะ เอ๊ะเมื่อกี้สะดือบีอยู่เครื่องไหนอะจำไม่ได้ <laughs> เครื่องนี้หรือเครื่องนู้นน่าจะเป็นเครื่องนู้นว่ะเดี๋ยว โอ้โหวิ่งอ้อมมาสักไกลอ้อมทำไมเนี่ย โอ้โดนอีกแล้วเครื่องนี้แหละปั่นแล้วจ้าเอา โดนอีกแล้วเหรอเพื่อน โอ้โห แล้วมาเพื่อนจ๋าเพื่อนมาช่วยปั่นก่อนสิจะใกล้เสร็จแล้วโอ้ my god โอ้ถ้าช่วยปั่นจะเสร็จแล้วเนี่ยเพื่อนจะไปปั่นโอ้มันมาแล้ว ขอโทษนะครับน้องสะดือบีวิ่งแล้วใส่เกียร์บานแล้วอย่าเพิ่งปั่นไฟวิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนวิ่ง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 ไปพี่ตูนวิ่งไปพี่ตูนหลบตูนแป๊บหลบตูนแป๊บวะ เออเดินสวยแล้วแล้วตอนนี้โอริโอตามเรามาตามเรามาตามมาเว้ย ไม่นะเว้ยไม่นะเว้ยเราควรจะไปไหนดีจะไปฮิวเดี๋ยวไม่มันตามเรามันตามเราอยู่มันตามเราอยู่ว้าวโอ้ยตามตุ๊สมาเลยจ้าโอ้ย ติดบันไดติดบันไดไม่เอาสิเอาสิมาจุกวนจุกวนตัวนี้จุกวนตัวนี้มาครับมาครับกระดิ่งพลาดกระดิ่งพลาดปิดไม้ไปหนึ่งทีเอ้ย จะจับอะไรเขา รอบจับตรงนั้นเขาเหรอไม่นะพี่โอริโอพี่แบ๊กพี่แบ๊กโอ้เดินติดกระสอบทรายโอ้โห ใครบอกว่ากระสอบทรายตรงนี้วะเนี่ยไม่
จับตัวได้แล้ว Mission Complete
แบล็กแม่อยากทำอะไรเขาทำเลยอะจัดมาให้เต็มที่อยากจะบ้านลำวงชุดใหญ่อะไรก็ได้
เออขอโทษนะ คือนายไม่ใช่สเปคฉันนะ
โอ้โห ทิ้งกันเลยอะ น้องสะดือบีอย่าเข้ามาพี่ขอเลิกไปตรงหลุมเลยอย่างน้อยน้องต้องรอด สะบักสะบอมนัก แป๊ก ใครใช้แกมา
นายไม่ต้องรู้หรอกว่าใครใช้ฉันมา แต่แกจงจำไว้ว่าอย่าหนีเที่ยวอีก
อือหื ยวันนี้ไม่รอดพรุ่งนี้ต้องรอดไว้โอ้ยหุยน้องสเดอร์บีมาช่วยโอ้โห เมายากันยุงอีกแล้วจ้า เฮ้ยลืมกระโดดไม่ได้โดนเมายากันยุงอยู่เฮ้ยแบบนี้เราต้องรีบไปปั่นไฟก่อนที่จะล้มไม่นะ อย่างน้อยน้องสะดือปีต้องเลิศปั่นไฟปั่นไฟอย่าเพิ่งล้มอีกติ่งเดียวอีกติ่งเดียว โอ้โหชีวิตลำเค็ญจริงๆเลย อุ้ยแล้วล้มกันหมดเดี๋ยวรอก่อน ใช้วิชาในการฮิวก่อน กระตืบ กระตืบกระตืบโอ้โหฮิวช้ามากกระตืบ กระตืบ อีกนิดนึง อีกนิดนึงโอ้โห ร้องเพลงจากอัลบั้มหนึ่งก่อนไหมกว่าจะฮิวเสร็จเนี่ย เอ้ย โอ้บอกแล้วใช่ไหมว่าอย่าหนีเที่ยว ตามสินแสบอกเลย ถ้าหนีเที่ยวจะโดนลมโอริโอแทงตุ๊ด ไม่นะ ไม่อีกนิดเดียวพี่โอริโอเขายังไม่มาเขายังไม่มาเฟยขอกอดได้ไหมอ่ะ อีกติ่งหนึ่งอีกติ่งหนึ่งโอ้โหไฟติ่งแล้วจ้า โอ้ยไม่ทัน น้ำตาจะไหล ออก มา จะส่งไปแล้วนะครับบอสเตรียมตัวรับให้ดีไม่
Mega kill.